สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งแม้ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าสงบมากขึ้น
ครับ เงียบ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 อยู่
แต่ก็ยังมีแหมยังมีจึกจักจึกจักบ้างนะครับโดยเฉพาะทางฝ่ายเขาเนี่ย
ครับ
นะครับดูแล้วเหมือนจะเล่นไม่เลิกนะ
อ่า
ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่าน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและท่านก็เป็นผู้อำนวยการสบทก.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการประสานความร่วมมือฝ่ายไทย
ครับผม ฮะ
ในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านบอกว่าได้รับรายงานว่าบริเวณพื้นที่เขาพระวิหารเนี่ยมีการเพิ่มกำลังทหารของฝ่ายกัมพูชานะครับแล้วก็มีการ เรียกว่าดูแล้วก็ยังไว้ใจไม่ได้
ครับ
นะครับทางเราเนี่ยจึงมีการสั่งการให้ทหารไทยเตรียมความพร้อมโดยปฏิบัติการควบคู่กันทั้งการเจรจาและการใช้กำลังทางทหาร
อืม ครับผม
คือเจรจาก็เจรจาไป
อ่า
การทหารความมั่นคงเราก็พร้อมเต็มที่เพราะจะไม่ยอมให้มีปฏิบัติการทางทหารในบริเวณพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยเด็ดขาดซึ่งหากมีการยิงเข้ามานะครับเราสามารถตอบโต้ได้ทันทีตามกฎการใช้กำลัง
อ่าครับผม ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเราก็ต้องปกป้องอธิปไตยของเราปกป้องทหารปกป้องประชาชนคนไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้เราเนี่ยรวมกันเป็นปึกแผ่นอยู่แล้ว
ครับผม ฮะ
นะครับทุกฝ่ายมีการเตรียมความพร้อมฝ่ายรัฐบาลก็เดินหน้าเจรจาไป
อืม
ฝ่ายกองทัพก็เตรียมพร้อมในที่ตั้ง
ครับ
ฝ่ายการทูตก็ไปชี้แจงความจริงกับทั่วโลกต่างๆนะครับส่วนกัมพูชาจะนำเรื่องนี้มาตอบโต้ไทยหรือไม่นะครับท่านพลเอกณัฐพลกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่สามารถคาดเดาได้แต่ก็เตรียมพร้อมไว้อย่างเต็มที่ทุกวิถีทางนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนทางมหาไทยก็ดูแลอยู่
ใช่ อ่า
นะครับทั้งเรื่องของการดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน
ครับ อืม
การเตรียมพร้อมศูนย์อพยพเราก็ยังเตรียมการกันอยู่นะรวมถึงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับส่วนกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบันตีเมนเจยของกัมพูชาเนี่ยส่งหนังสือมายังผู้ว่าสระแก้วเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ตามกฎหมายจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงหรือไม่โดยเฉพาะสิทธิ์ในการครอบครองของกัมพูชาพลเอกณัฐพลบอกว่าเรื่องนี้ต้องแยกกันการออกเอกสารสิทธิ์หรือการออกโฉนดเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทย
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยอยู่ในเขตประเทศไทยชัดเจนหลักเขตเนี่ยก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ประเทศไทย อืม ชัดเจนครับ
นะครับเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยแหม ช่วยคนกัมพูชา
ใจดีใจดี
ช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการสู้รบกันภายในประเทศก็หนีมาอยู่ชายแดนฝั่งเรา
ครับ ใช่
เราก็ใจดีให้เขาอยู่แล้วเขาก็ลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เรียกว่ามีหลักมนุษยธรรม
อืม ครับ
ในการช่วยเหลือเขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขากลับจะมาบอกว่าไอ้พื้นที่ที่เราเมตตาให้เขาอยู่
อ่า
เขาดันจะมาบอกว่าเป็นของเขา
กลายเป็นอย่างนั้นไป
ซึ่งไม่ใช่แน่นอนมันเป็นของเราเพราะหลักเขตมาตรฐานสากล
ครับ ใช่
ปรากฏอยู่ทนโทษชัดเจน
ประชาชนก็มีหลักฐานในการครอบครองด้วย
ถูกต้องมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเขาก็รู้อยู่แก่ใจแหละแต่ก็ทำเป็นจะหาเรื่องนั่นแหละ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้เราไม่ยอมแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เลยมีการวางแนวรั้วลวดหนามบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและหนองยาแก้วที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแต่รั้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นแนวนะเพราะเรากั้นเข้ามารั้วคือเป็นแนวป้องกันทางทหาร
อืม ครับ ครับ ครับ
และตอนนี้ก็ต้องระวังด้วยไม่รู้เขาจะแอบลักลอบเข้ามาวางระเบิดในพื้นที่นี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่
คือตอนนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วเดี๋ยวการปักปันเขตแดนการผลักดันเนี่ยอันนี้เดี๋ยวว่ากันไป
ครับ ฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเห็นแว่วๆว่าบอกว่าเราจะดำเนินการภายใน3 เดือนแต่ก็เป็นไปอย่างละมุนละม่อม
อืม ครับ
เพราะยังไงมันเป็นของเราเขาต้องออกไปแน่นอน
ใช่
นะครับซึ่งทุกอย่างก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ครับผม
นะครับก็มีหน้าที่เต็มที่เนาะทั้งฝ่ายกลาโหมนะฝ่ายทหารดูแลความมั่นคงมหาดไทยก็ดูแลพี่น้องประชาชนพลเรือน
อืม ครับ ครับ
นะครับพวกเรารวมไทยรวมใจไทยหนึ่งเดียวนี่แบบฉากของเราชัดเจนแน่นอนนะครับ
หนึ่งเดียว ครับผมเช่นเดียวกันครับอย่างที่คุณต้นบอกทางกลาโหมครับก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกัน
ครับ
ในเคสของบ้านหนองจานนี่แหละเพราะมันเห็นภาพที่ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นนะครับผมโดยทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้ประณามทหารกัมพูชาครับในเรื่องของการจัดฉาก
ครับ
เอาคนเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์
ใช่
เหตุการณ์ตรงนั้นแหละวันนั้นแหละครับที่บ้านหนองจานซึ่งตรงนี้มันขัดต่อหลักมนุษยธรรมแล้วก็ละเมิด
ครับ
MOU 43 ด้วยนะครับคุณนิกรเดชพลังคุณอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านได้แถลงนะครับถึงพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โดยเป็นเหตุการณ์ที่ลงวันที่เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม
ครับ
นะครับ ซึ่งในกรณีที่ฝ่ายกัมพูชานำพลเรือนที่มีทั้งสตรี
อืม
เด็ก
ครับ
ผู้สูงอายุ
นั่นแหละครบเลยคือเขามีแต่ทหารนำหน้าประชาชนอันนี้ประชาชน
คนพิการก็มีนะ ครบ ใช่ มันนำหน้า
นำหน้าทหาร
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มาลื้อรั้วลวดหนามของฝ่ายไทยนะครับในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วแล้วก็ก่อความวุ่นวายในพื้นที่ซึ่งตรงนี้ครับ
อืม
ทางคุณนิกรเดชบอกว่าต้องย้ำนะว่าบ้านหนองจานเนี่ย
อืม
ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอธิปไตยของไทย
ครับ
เดิมเคยใช้เป็นที่พักพิงชั่วคราวของชาวกัมพูชาซึ่งหนีจากการสู้รบในอดีตมาอยู่ในประเทศไทยแต่ภายหลังสงครามสิ้นสุดครับชาวกัมพูชากลับขยายพื้นที่อย่างที่คุณต้นบอกเนาะ
อืม
ขยายชุมชนละเมิดข้อตกลง MOU 43 ไทยก็คัดค้านแล้วก็ประท้วงนะครับมาอย่างต่อเนื่องแต่กัมพูชาก็เพิกเฉยแล้วก็ไม่ตอบสนอง
อืม
นะครับผมไม่มีการมาจัดการใดๆขึ้น
คือ คือทำเหมือนทำเหมือน
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เห็นนะฮะคือมีคลิปวิดีโอยืนยันชัดเจนว่าทหารฝ่ายกัมพูชานั้นปล่อยให้ประชาชนหรือรั้วลวดหนาม
อืม
รวมทั้งสถานการณ์ที่เป็นการยั่วยุอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นตะโกนไล่ทหารไทยและแสดงท่าทีพร้อมก่อความรุนแรง
ครับ อืม
มีพกอุปกรณ์ด้วยนะ
ผมเห็นมีเอาขวานเอาจอบเอาเสียมมา
อะไรอย่างนั้นด้วยใช่รวมทั้งปรากฏภาพสตรีอุ้มทารกเข้ามาเผชิญหน้ากับทหารไทยนะครับซึ่งทหารไทยก็ใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุดและไม่คิดว่าฝ่ายกัมพูชาจะใช้ประชาชนมาออกหน้าแทนทหารนะครับประเทศไทยจึงขอประณามการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้สตรีและเด็กเสมือนหนึ่งเป็นโล่มนุษย์เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมขอเรียกร้องนะครับให้ฝ่ายกัมพูชายุติการกระทำลักษณะดังกล่าวรวมทั้งการจัดฉากโดยใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ
อืม ครับโหอันนี้
ถ้าใครติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะเขาว่ามีรางวัลให้ด้วยนะ
อืม ครับทางฝ่ายเขานะใช่เนี่ยก็คือ
ใช่ เนี่ย
เอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์มาเป็นเกาะกำบัง
แล้วพอไปให้รางวัลเนี่ยมันก็เกิดพฤติกรรมผมว่าเดี๋ยวก็มีตามอีกถ้าแบบเนี้ย
ใช่มีการเอาธงชาติของเขามาปักพอปักแป๊บหนึ่งเหมือนถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปเสร็จก็เอาออก
อ่า ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นการยั่วยุแล้วก็เป็นการ
แล้ว
จะอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายได้อีก
ที่มันน่าตลกคุณต้นผมใช้คำนี้นะคือ
อืม อืม
เราก็เห็นว่าเขาทำคือเห็นอะ
ครับ
เห็นว่า
อืม
<laughs> คือตั้งแต่เริ่มอย่างเคสคุณต้นเนี้ยคือยังไม่ได้ปากเห็นตั้งแต่เดินไปปากแล้วลิงออกอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง
อืม
สตรีคนนั้นอะที่ว่าไปรับรางวัล
ครับ อืม
เป็นเงินรู้สึกจะ50 บาทไทยมั้ง
50บาทครับ
อะไรอย่างนั้นอะคือมัน
อืม
คือเขาก็เห็นแล้วเขาก็ยังทำเนาะ
ครับ
สุดยอด
คือในประเทศเขาเนี่ยเขามีการปิดกั้นสื่อนะเขาเป็น single gateway คือถ้าอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันจะได้รับสื่อแต่ที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะให้รับอะไร
อืม ครับ ต้องการที่จะรับเท่านั้น
เขาจะไม่ได้เสรีแบบบ้านเราเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยผมดูนะไอ้ที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะทำเพียงแค่สื่อสารภายในประเทศ
อืม ครับ
เหมือนปลุกระดมแค่ภายในประเทศเขาแต่คนนอกประเทศอย่างเราหรือประเทศอื่น
อ่า
ดูเขาก็รู้ทันหมดแล้ว
ใช่พอมันเป็นลงโซเชียลมันเป็น worldwide ไปแล้วไง
ใช่
เขาก็เห็นกันหมดแต่มันตลกอ่ะดูแล้ว
ใช่แต่เขาเนี่ยคือเขาไม่ได้เห็นสื่อมุมอื่น
ครับ
เห็นแต่สิ่งที่รัฐบาลเนี่ยยัดเยียดไปให้ มันก็เลยทำให้จริงๆประชาชนบ้านเขาเนี่ยน่าสงสารนะ
อืม
น่าสงสารเพราะว่าถูกมอมเมาถูกชักจูง
อืม ครับ
โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
อืม ครับ
เพื่อผลประโยชน์แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในฝ่ายเขาเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
เรากับพี่น้องชาวกัมพูชานะเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ
ใช่
ท่านต้องแยกแยะอย่าไปรังเกียจเขา
ครับ
ให้คิดซะว่าเขาซะอีกที่น่าเห็นใจ
ใช่ใช่ใช่
น่าสงสารเพราะว่าพี่น้องคนกัมพูชาก็มาอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยหลายแสนคนแม้ว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้วแต่ที่ยังอยู่เราก็ยังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ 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 อืม
ทำงานช่วยเหลือดูแลกันอย่างดี
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนเรารักกันนะแยกแยะถ้าจะไม่ชอบทางผู้นำเขา
ครับคนเป็นผู้นำ
ที่เป็นคนจงใจหาเรื่องเลย
ครับผม
นะครับมาดูในประเทศเรานะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยก็มีการสรุป
ครับ
ภาพรวมนะครับที่ทางมหาดไทยแล้วก็หน่วยงานราชการรวมทั้งภาคเอกชน
ฮะ อืม
องค์กรต่างๆอินฟลูคนดังของประเทศไทยเนี่ยโอ้โหสามัคคีกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่หลักๆเนี่ยที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยมี4เรื่องนะครับก็คือ 1การอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็ได้สูงสุด10ล้านบาท
ครับผม ครับผม อืม
นะครับแล้วก็ไล่เรียงกันไปตามอาการบาดเจ็บ
ครับ
นะครับก็ใช้งบกลางและงบจากเงินกองทุน 2 การงดเว้นเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟ2เดือนระหว่างเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม
ครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่7จังหวัดที่ประสบปัญหาต้องอพยพนะครับ
อืม ครับ
3ระดมความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆนะครับช่วยกันอย่างเต็มที่
อืม
4 มีข้อสั่งการให้เบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงอาสาปฏิบัติงานหรือชลบ
อืมโอ้หนักช่วงนี้ทำงานหนัก
เนี่ย ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นทำงานเป็นฟันเฟืองสำคัญ
ครับ 24 ชั่วโมงอ่ะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วเขารู้พื้นที่ไงเขารู้พื้นที่ดูแล24ชั่วโมงช่วยลาดตระเวนระหว่างช่วงอพยพ
อืม ครับ ครับ
ก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงในอัตราวันละ120ถึง240 บาท นะครับก็ใช้เงินทดลองจ่ายของผู้ว่าซึ่งมีการอัพเพิ่มให้เป็นจังหวัดละ100ล้านบาท
ครับ อืม ครับ
ในพื้นที่7จังหวัดชายแดนนะครับและล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติเพิ่มเติมอีก2เรื่องสำคัญ
ครับ
1ก็คือเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการกระทำของกองกำลังภายนอกประเทศที่มีการอนุมัติการจ่ายรายครัวเรือนครัวเรือนละ 2,000 บาทสำหรับการอพยพไม่เกิน7วัน
อืม ครับ
และครัวเรือนละ 5,000 บาทสำหรับการอพยพตั้งแต่8วันขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะจ่ายเป็นเงินสดเลย
อืม ครับ
โอนเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์
โอ้โหสะดวกสบาย
โอนตรงตัวเลย
อืมครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะใช้เวลาตรวจสอบแล้วก็ทยอยโอนเพราะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันบางทีก็มีคนสวมสิทธิ์
อ่า ครับ มี
บางคนบอกโหช้าจังเลยอ้าวต้องตรวจให้ชัวร์
ครับ นิดนึงนิดนึงครับ
เพราะมันมีพวกสวมสิทธิ์เนาะแต่ว่าเร่งเลยอันไหนคนไหนชัวร์แล้วก็โอนไปเรื่อยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีการจัดสรรงบประมาณสำหรับสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัย779แห่ง
ครับ อืม
รวมถึงงบประมาณเพิ่มเติมในการซ่อมสร้างหอกระจายข่าว221แห่งในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา7จังหวัด หอกระจายข่าวนี้ก็สำคัญนะ
โอ้โหใช้จริงใช้ตลอดไปเห็นแม่กตา
คือ คุณอ๊อฟไปที่สระแก้วมาหอกระจายข่าว
ครับ ที่ตาพระยา ทับทิมสยาม03
ครับเป็นไง
ตรงนั้นเป็นไซต์ทูด้วยนะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถัดออกมาจาก
ครับ อพยพสมัยก่อน
เมื่อกี้นะที่ไหนนะ
ที่หนองจาน
หนองจานเนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาก็อพยพไปอยู่เหมือนกัน
ครับ เป็นศูนย์พักพิงสมัยก่อน
ใช่
ครับ
ครับผมทุกวันนี้ก็ยังมีกับระเบิดมีอะไรอยู่
คือหอกระจายข่าวเนี่ยเรียกว่าเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาชนในหมู่บ้านต่างๆอย่างรวดเร็ว
ครับ ใช่
และทั่วถึงเดี๋ยวนั้นทันที
ครับ
บอกอพยพบอกให้ทำนู่นบอกให้ทำนี่ประชาชนจะรู้ทันทีเลยเพราะว่าได้ยินเสียงทั่วหมู่บ้านเลย
อ่า ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะมีการปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นเพราะว่าบางที่อาจจะมีมานานแล้ว
ใช่ ครับ
ลำโพงอาจจะเสียงไม่ค่อยดัง
อะไรอย่างนั้น
บางที่ลำโพงขาดอันนี้แหละเดี๋ยวจัดงบเพิ่มเติม
อ่าอ่าอ่า นี่เลย
ทั้งบังเกอร์ทั้งหลุมหลบภัยแล้วก็หอกระจายข่าว
ครับ
ครบถ้วนเลยสำหรับพี่น้องประชาชนนะจะได้มีการเตรียมความพร้อมคือเราเนี่ยก็หวังให้ทุกอย่างเนี่ยมันสงบเจรจากันแต่เราก็ไว้ใจเขาไม่ได้
อืม มา ครับ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
อะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่เราไม่ประมาทแน่นอนทุกฝ่ายเตรียมพร้อมเต็มที่นะครับ
ครับ มาอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นการช่วยพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับไปที่ในส่วนของการเคหะนะครับก็เปิดมาตรการช่วยเหลือประชาชน7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็เปิดเผยว่ารัฐบาลบูรณาการทุกหน่วยงานครับดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยและรักษาคุณภาพชีวิตให้มั่นคงนะครับ โดยการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคชครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาตรการมาช่วยเหลือทั้งหมด 7 จังหวัดคือศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีตราดจันทบุรีสระแก้วครอบคลุม3ด้านด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย1ครับยกเว้นค่าเช่าสำหรับลูกค้าเช่ารายย่อยและเช่าจัดประโยชน์ฟรี3เดือนนะครับย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปเลยสิงหากันยาตุลาคมนะครับผมพร้อมกับยกเว้นค่าปรับกรณีชำระหนี้ค้างในช่วงดังกล่าวใครค้างเงินอยู่ในช่วงนี้คืออาจจะก่อนสิงหาก็ได้แต่ถ้าช่วงนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ยกเว้นค่าปรับเลย
ไม่เสียค่าปรับ
ไม่เสียค่าปรับนะครับ2ครับพักชำระหนี้เช่าซื้อสำหรับลูกค้าเช่าซื้ออาคารในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับได้สิทธิ์พักชำระไปเลย3เดือนครับเช่นเดียวกันย้อนหลังตั้งแต่สิงหาจนถึงตุลานะครับและยกเว้นค่าปรับ 100% เลยครับ3ครับสนับสนุนการยังชีพโดยการจัดถุงยังชีพช่วยเหลือ3กลุ่มหลักๆด้วยกันกลุ่มแรกครับคือ1เป็นลูกค้าของคคช.ที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนนะครับ2ครับกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในโครงการของกคช.
การเคหะแห่งชาตินี่แหละ
และ การเคหะแห่งชาติแล้วก็ผู้ที่อพยพมาแบบมาอยู่กับญาติอย่างเงี้ยอย่างคุณต้น
ครับ อ่า ครับ
อยู่ของการเคหะผมเป็นญาติ
ครับ
อพยพมาอยู่กับท่าน
ครับ
โอเคได้ด้วย
คือญาติที่ให้ที่ช่วยเหลือเนี่ยก็ได้
ใช่ ได้ด้วยได้สิทธิ์ด้วยครับ
สิทธินี้ด้วยครับ
ก็จะได้ถุงยังชีพด้วยครับตรงนี้รัฐบาลยืนยันครับจะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลนั้นจะไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลังอย่างแน่นอน
ครับเพราะว่าเราตามเต็มที่เนาะทุกภาคส่วนรวมถึงภาคเอกชนอันนี้ต้องชื่นชมเนาะ
ครับ ใช่
คนไทยเราเนี่ยเวลามีวิกฤตเนี่ยเราช่วยเหลือกันเต็มที่จริงๆคนมีมากช่วยมากคนมีน้อยช่วยน้อย
สุดจริง ครับ ครับ
บางคนก็ไปบริจาคเลือดบางคนไปบริจาคเงินบางคนไปช่วยแรงบางคนเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
อ่า อืม ครับ
โอ้โหเรียกว่าต้องชื่นชมนะ
อ่า
ทุกภาคส่วนจริงๆ
ก็คือเลือกช่วยในสิ่งที่ตัวเองทำได้
ครับนั่นแหละอันเนี้ยนี่คือคนไทยเนี่ยสุดยอดไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับไปดูเรื่องหวยเกษียณ
อะไรอย่างนั้นแหละสุดยอดแล้ว ครับ มา
ตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้แล้วนะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยก็ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นการเตรียมพร้อมระบบในการเปิดจำหน่ายนะฮะซึ่งก็จะเปิดจำหน่ายภายในปี
ครับ อืม ครับ
68 นี้แน่นอนเตรียมพร้อมเลยและล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ไปจับมือกับภาคเอกชน
ครับ
เพื่อเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายหวยเกษียณ
อืม
ผ่านระบบออนไลน์ให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้นเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
เดิมเนี่ยเขาจะเปิดจำหน่ายผ่านแอปกอช.ก็คือกองทุนการออมแห่งชาติ
อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กระทรวงการคลังเนี่ยดูแลอยู่
ครับ
ล่าสุดก็เพิ่มอีก3ช่องทาง
โอ้โห
ของภาคเอกชน
สะดวกเลยทีนี้
ให้ประชาชนไปซื้อหวยเกษียณหรือว่าสลากกอช.ได้นะครับก็คือแอป
ครับ
True Money
โอ้โหครับ
คุณออฟมีไหม
มีครับ
แน่นอนแอป My AIS
โอ้มีมี
มีไหม
มี
และแอป Shopee Pay
มีครบมีครบเลย
มีไหม ครบ4เลยนะแล้วก็แอปกอช.นี่คือ4ช่องทางที่เราจะสามารถซื้อหวยเกษียณได้ก็เลือกได้เลยสะดวกแอปไหน
ครบเลย อ่า ครับ
คุณออฟนี่มี4แอปเลย
บางแอปมีให้ผ่อนชำระด้วยนะ
ครับคือคุณออฟเนี่ยยังไม่มีกอช.ถูกไหม
<laughs> ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเขาเปิดตัวกอช.คุณไปลงทะเบียน
ครับ
คุณทีนี้คุณซื้อได้4แพลตฟอร์มเลือกได้เลย
อืม
ว่าสะดวกบางคนแบบเฮ้ยใช้แอปนี้มันชินไง
อืมอืมแต่ประเด็นอย่างที่ต้องบอกคือมันเป็นเงินออมไง
มันชินนะ ครับ
มันจะเป็นเงินออมอีกทางหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วก็เสี่ยงโชคไปได้ด้วย
ครับซึ่งหลักการสำคัญหวยเกษียณก็คือแน่นอนอายุ15ปีขึ้นไปคนไทยนะซื้อได้เลย
อืม ครับ อืม
นะครับและซื้อเนี่ยเริ่มต้นคือ50 บาท
50 บาท
เดือนหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาท
3,000
อาจจะซื้อเดือนละ50 100 200 2,000 3,000 ได้หมดนะฮะก็ซื้อได้ทุกวันคือซื้อในแอปเปิดทำมีเน็ตปั๊บไปก็อยากซื้อก็ซื้อเลย
เอาแล้วแต่ ตามกำลังตามกำลัง อืม ครับ เอาเลย
นะครับและซื้อเนี่ยก็จะมีการออกรางวัลเงินล้านทุกวันศุกร์
ครับ อืม
คือทุกศุกร์ปั๊บรอลุ้นรางวัลเลย
ลุ้นเลย
มีรางวัล1ล้านบาท5รางวัล
ครับ
และรางวัล 1,000 บาท 10,000 รางวัล
อืม
ก็คือเงินออมที่ซื้อไปอาจจะโอเคเหมือนสลากออมสินนะ
ครับ
ซื้อมากอาจจะได้มีโอกาสได้ลุ้นมาก
อ่าอ่าใช่ใช่
ซื้อน้อยก็อาจจะลุ้นน้อยหน่อยแต่ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเงินล้าน
ครับ โอ้
ถ้าถูกรางวัลสมมติศุกร์นี้คุณออฟถูกล้านหนึ่ง
ครับผม
ล้านหนึ่งโอนเข้าบัญชีเอาไปใช้เลย
อืม
ไม่ต้องรอ60นะไอ้ที่ต้องรอ60ก็คือเงินต้นที่เราซื้อไป
ครับ ใช่ที่เราสะสมมาไว้
ที่เราสะสมมาเดือน100 200 1,000ไอ้เงินเนี้ยไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัล
ครับ
เงินนี้ยังเป็นของเราและเราก็จะได้ดอกผลจากการที่นำเงินไปลงทุนตามระบบ
ใช่
ถ้าซื้อก่อนอายุ60จะเบิกเงินต้นได้เมื่ออายุ60ปี
อืม อืม
อย่างคุณออฟสมมติซื้อตอนนี้45 ก็รออีก15ปีก็เบิกได้แต่ว่า
ครับ อืม
ทุกวันศุกร์มีลุ้นเงินล้านถ้าถูกเงินล้านโอนเข้าบัญชีเดี๋ยวนั้นเลย
มีลุ้น อืม อืมซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อถึง3,000ก็ได้นะตามกำลังคนจะถูกยังไงก็ถูกฮะ
ใช่ ใช่เหมือนคนถูกลอตเตอรี่อ่ะบางคน
<laughs> เออ
ซื้อใบเดียว
ใช่
และถ้าคนที่อย่างพ่อคุณออฟพ่อผมสนใจ
อ่า
อายุ70แล้ว
ครับ
ซื้อได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าซื้อตอนอายุเกิน60เนี่ยต้องเก็บไว้อย่างน้อย5ปี
อืม 5 ปีก่อน
ถึงจะเบิกเงินได้แต่ระหว่างนี้ก็ลุ้นเงินล้าน
อืม ลุ้นลุ้นไปได้กี่งวดอะโอ้โหเพียบเลย
เช่นเดียวกัน แล้วบางคนไม่ต้องกลัวนะถ้าสมมติระหว่างซื้อสลากอยู่เนี่ยแล้วเราเป็นอะไรไป ก็เงินเนี่ยก็จะตกไปอยู่กับทายาทตามกฎหมาย
<laughs> อืม
นะครับก็รอลุ้นกันนะ
ซึ่งยิ่งเป็นสลากขูดด้วยนะใช่ไหมเป็นแบบขูด
แต่ว่าซื้อทางออนไลน์
เนี่ย ใช่ดีไม่ดีอะ ถูกทุกวันศุกร์ยังเป็นไปได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่แฟนคุณน้อยมันเก่งมากเรื่องสลากขูดเนี่ยโหเตรียมตัวนะภายในปีนี้เปิดจำหน่ายแน่นอนตอนนี้ก็เตรียมลงทะเบียนแอปพวกนี้ไว้ก่อนบางคนใช้อยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ อีก ไปปีนี้แน่นอน ครับผม ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละลองดู
มา อีกประเด็นครับของผู้บริโภคเลยนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยสำหรับการซื้อขายออนไลน์นะครับผมหรือว่าเราซื้อสินค้าออนไลน์บ่อยๆเนี่ยประเด็นนี้ครับมาช่วยเราอย่างเต็มๆเลยนะครับหากเราไม่รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้านะครับท่านรัฐมนตรีน้ำครับ
ครับ อืม อืม อืม
ท่านจิราพรสินธุไพรท่านก็มาบอกทางออก
ครับ
สำหรับผู้บริโภคเลยนะครับที่ถูกโกงออนไลน์ได้สินค้าไม่ตรงปก
อืม
3 ขั้นตอนนี้นะครับมาขึ้นเต็มๆเลยนะครับสามารถร้องเรียนผ่านได้ครับทางช่องทางนี้เลยครับ Traffic Fondue ครับง่ายรวดเร็วติดตามผลได้นะครับขั้นตอนคืออะไรขั้นที่1ครับไป add ไลน์ก่อนเพิ่มเพื่อน Traffic Fondue
ในไลน์เราทัฟฟี่ฟองดู
ในไลน์ของเราใช่ TikTok ก็มีนะ TikTok เขาจะใช้คำว่าบ้านเขียวไปดูจากในนั้นก็ได้
ครับ
จะมีข้อมูลให้ความรู้เราด้วย
ครับ
2ครับเลือกเมนูสินค้าไม่ได้มาตรฐานเป็นอันตรายหรือว่าปลอมนะครับก็กดเลยครับ
อืม ครับ
กดไปเลย
ครับ
อันแรกนะครับแจ้งเบาะแสนะครับหรืออีกอันนึงคือว่าสินค้าไม่ตรงตามคำสั่งซื้อหรือว่าโฆษณา
อืม
คือเราสั่งมาแล้วเนี่ยโฆษณามันไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
เราก็กดไปที่แจ้งปัญหาแบ่งเป็น2
ครับ
step นะครับคือ
อืม
ไม่ได้มาตรฐานเป็นอันตรายปลอมแจ้งเบาะแสเลยแต่ถ้าไม่ตรงปกนะครับผมหรือว่าไม่ตรงตามคำสั่งซื้อแจ้งปัญหานะครับหลังจากนั้นพิมพ์รายละเอียดครับถ่ายรูปไว้เรียบร้อย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ส่งไปเพื่อรายงานปัญหาแล้วระบบครับจะส่งต่อไปให้อย่างทางสคบ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล
คุ้มครอง ใช่อัตโนมัติเลย ซึ่ง
ช่วยเหลือเราเรื่องนี้
แล้วที่สำคัญครับ
อ่า
ไม่ต้องเดินเรื่องเองครับ
อ่า
กดส่งอย่างเดียว
ทีเดียวเลย
ตามเรื่องได้เลยรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องโทร
นั่งอยู่บ้านเนี่ย ครับ
ไม่ต้องอะไรเลยครับส่งอย่างเดียวครับติดตาม
ผ่านไลน์นี่แหละ
ความคืบหน้าก็จากเนี่ยมือถือผ่านไลน์
จากไลน์เรา
ง่ายๆแค่ปลายนิ้วครับ
ครับอันนี้ก็เป็นช่องทางออนไลน์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการซื้อของแล้วไม่ได้มาตรฐานนะครับโหสุดยอดเลยนะทัฟฟี่ฟองดูเข้าไปในไลน์ของเรานะครับปิดท้ายวันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน
ครับ ฮะ ครับ แท็ฟฟี่ฟังดู ครับผม
2568ก็ยังใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับรายการที่
อืม
1 วงเงินซื้อสินค้า300 บาท
ครับ
รายการที่ 2 วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะ750 บาท
ครับ
ใช้รวมกันได้หมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด
อืม
รายการที่ 3 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อรอบ 3 เดือนรายการที่ 4 วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ315 บาท
ครับ
ก็คือต้องใช้ไฟไม่เกิน315ถ้าไม่เกินเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเขาตัดในระบบเลยแต่ถ้าเกิดใช้เกินเนี่ยอันนี้ต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับและรายการที่5เนี่ยวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ100
อืม ครับ อืม ครับ
บาทก็ต้องใช้น้ำไม่เกิน315 บาทเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็จะได้รับส่วนลด100 บาทถ้าใช้เกินจ่ายเองทั้งหมด
อืม อืม
และรายการที่6นะครับเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้คนละ200
ครับ
บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่20ของเดือนนะครับ
ลงทะเบียนใหม่ใกล้ใกล้
ก็คือจริงๆตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่นะ
ใคร มายัง
ภายในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่เดี๋ยวต้องรอทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขากำลังเตรียมข้อมูลอยู่
อืม นะเพราะว่าต้องจัดระบบใหม่ด้วยใช่ไหมส่วนหนึ่ง
ครับผมเป็นช่วงปีงบประมาณใหม่ด้วย
โอ้ เพราะสวัสดิการมาเยอะด้วยนะช่วง
โอ้เยอะมากและช่วยเหลือได้หลาก
มีอะไรแต่มีอะไรเยอะไปหมดเลย
หลายนะครับสุดยอด
ครับวันนี้ครับหมดเวลาครับของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนติดตามย้อนหลังนะครับได้ทาง Facebook YouTube TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ